นี่แหละ
จะบอกไปซื้อเออไมันสองเดียว นอกนั้นว่าได้ซื้อเลย
โอ้ยมาแล้วลูก
นี่เด็กหน่อยก็ได้ครับเอาไหม
ไหน โอ้
ไม่เอา
เอาแม่
ตั้งบักหลายแก้วถือก็นั่นตัวนี้ กาแฟเนาะ
ห้าสิบบาท
เออ สี่แก้วสองร้อย
โอ้แม่
แแห้งงาม
เฮงเฮง
เอานะอัดเอาไม่อัดนะอัดอุ้มนะอิดอิดอุ้มนะอัดอุ้ม แห้งงามแห้งแงง ยายติ๋มจ๋า
เฮงเฮง
ยายติ๋มวันที่หกยังอยู่ใช่ไหมคะ ขอเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกด้วยนะคะ คุณยายติ๋ม ไอ้ไพ่หลาหน่อยไป หานี่
มัมบอกมัมนี่มัมขอมัมน้ำป้าป้าหน่อยป้าป้าขอมัมหน่อย
เว้ยหงายหลัง โอ้หงายหลังหงายหลังหงายหลัง
มัมยี่เลยล่ะ
คุณอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้บ้าง แม่ไปเอามาหม่ำมาให้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แม่ไปเอามาให้แป๊บหนึ่ง โอ้ไปเอามาหม่ำมาให้
เอาไปเอาไปเอามามัมเสื้อไปเอามามัมหาแป๊บนึงหาแป๊บนึง ไปเอามามัมเลยหาแป๊บนึงค่ะ โอ้ ไปเอามามัมอยู่ไปเอามามัม ไปเอามามัมมาให้หน่อย ไปเอามามัม เอินก่อนยาย
ตัวเอง
ครับ
อ๋อนั่นไงลาเต้ไหมน่ะ
โอ้ญี่ปุ่นมาเด้
ย้อยนาง
ไม่อยากออกไป ใช่เราเองก็เลยคิด
จ้าจ้า โอ้ย
ถ้าเราจะเอา
มัมขอหน่อย ขอหน่อยค่ะเอา
อันนี้ลูกอ่ะ นอนตรงนี้นะคะอ่ะนอนลงนอนลง
รอรอรอ
ค่ะค่ะค่ะ มามา
รอในนี้
ยายเปิดให้ก่อนนะคะ
รอในนี้
กินไส้กรอกมันจะเวิร์กอร่อย
เหม็นอึมากเลยอึใครอ่ะ
อ่ะเอาใครใครจะทำอะไร อยากไล่ไออัดเออเอาอัดยังเอาหมอนมานะอัดน่ะ หมอนมา ตามนี้แหละ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนอนง่ายๆเลี้ยงง่ายๆมา
เออ
อืมอืมโดนเลยอ่ะโดนเลยเพิ่นท่านได้กินนม แล้วตื่นขึ้น
มื่อนี่
เดี๋ยวสองเด็กเนี่ย เบิ่งคนนั้นสิอึบเอาเรื่องเขาเดียวเมื่อ ไป
หมอน
พยานพ่อบ่เนาะพยานเจ้าไปเอา นมมาอีกกล้องหนึ่งดิ บ่อิ่มนี่เพิ่นผู้นี้สิบอ่อนอ่อนแล้วอีกสาม
กล้องนึงบอก
จ้าอีกกล้องหนึ่ง เพิ่นผู้นี้กินหลายก็น้องเพชรเนี่ย